Suzuki Burgman 400 รถอเนกประสงค์ที่คนรักครอบครัวไม่ควรพลาด มีช่องเก็บของอเนกประสงค์หน้ารถที่มาพร้อมกับ Power Outlet และช่องเก็บของใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ 2 ใบ จุสัมภาระ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ให้กับคุณแม่บ้านในชีวิตประจำวันได้ หมดปัญหาเรื่องการจอดรถทางลาดชัน เพียงแค่คุณใช้เบรกมือแล้วเดินลงจากรถไปแบบสบายๆ แบกของแบบล้นๆ ได้โดยไม่ต้องกังวลกับช่วงล่างที่สุดแสนจะนุ่มนวลมาตั้งแต่เกิดจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นหลุม เป็นบ่อ เป็นเนิน เป็นลูกระนาด จะแบกหนักแบกเบาเท่าไหร่ก็เอาอยู่ทุกเส้นทาง ด้วยท่านั่งการขับขี่ที่สบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ไม่ว่าจะเดินทางไกลเป็นร้อยกิโลต่อวัน ก็ยังไหวที่จะไปต่อ พลิ้วไหวกับการขับขี่ในตัวเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ช่วงคับขันก็มีกระจกที่สามารถพับเก็บได้ทำให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง Suzuki Burgman 400 พร้อมให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของแล้ว กับโปรโมชั่นที่เอาใจคนรักครอบครัว และผู้ที่รักความสะดวกสบายในการเดินทาง ออกรถเริ่มต้นเพียง 16,900 บาท ที่มาพร้อมกับฟรีประกันรถหาย ฟรีจดทะเบียนและพรบ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเซลเอะตามข้อมูลด้านล่างได้เลยครับ